เราอยู่ที่ไหนกันครับเดี๋ยวนี้
ยืนเก๊กเป็นบอยแบนด์กันเชียว
อยู่ที่ไหนเนี่ยตอนนี้สารพี
เราอยู่ที่ลำพูน
ลำพูนว่าสารพี
อ่าจังหวัดลำพูนครับ
ลำพูนลำพูนเขตลำพูน
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองใช่ไหมใช่แล้ว เรากำลังจะไป
แถวหนองช้างคืน
ชิมซาลาเปา
ซาลาเปา
ซาลาเปาเนยสดครับ
เนยสด
ที่ร้านธงชัยเภสัชฝั่งนู้น
นี่ครับ อ่าครับเดี๋ยวข้ามถนนไปกินกัน
ไปไปดูกันครับ
ร้านนี้นะครับเขาว่าเป็นซาลาเปาเนยสด ที่อร่อยเจ้าหนึ่งของจังหวัดลำพูนนะครับ พวกผมก็เลยต้องมาลองชิมกันดูว่าอร่อยสมคำล่ำลือไหม จริงๆร้านเขาชื่อไอไมล์นะครับ แต่ว่าเป็นเจ้าของเดียวกันกับธงชัยเภสัชนะครับ อืม อ่าดูนี่ครับ
อันนี้
อ่านี่เลย
นี่อะไรครับ
อันนี้
ดูในสื่อ
เดี๋ยวอันนี้อันนี้หมูสับไข่เค็มใช่ไหม
ร้อนเลย อ่าใช่
ร้อน
อันนี้ครีมกระถั่ว มาจากมาจากไหนล่ะ
ไส้
ผมมาพอดีมางานแต่งเพื่อนที่บ้านแป้นเนี่ยครับ
อ๋อ อ๋อ
เลยมาผมเคยมาซื้อแล้วเคยพามา
อืม
อ๋อ
กับแม่ครับเคยพาเพื่อนมาชิมบอกอร่อย
อ๋อค่ะค่ะ อุ้ยร้อนนะ
กำลังร้อนอยู่ครับเดี๋ยว
ต้องกินสองหมูสับไข่เค็มสองอ่ะ
ร้อนมาก
ครีมสองหมูสับไข่เค็มสองไป
รอสักครู่
อ่า เราจะมาบิชิมไส้ในกันแล้วนะครับ
ดูครับโอ้โห เนื้อเน้นๆครับ
นี่คือไส้อะไรครับ
เมื่อเช้าลูกชายยังไปส่งให้เลย
ไส้หมูสับไข่เค็มครับ
อ่า หมูสับไข่เค็ม
เขาส่งต่อไป
ครับ
เอาเลยครับ
แต่ร้อนมากครับ
หอมเนยไหม
เดี๋ยวก่อนนะ
พร้อมแล้วกินจะได้ไหมเนี่ย
จับไม่ทันได้
อ่ะ ลองดูครับ
อ๋อแม่แตง
แม่แตง
เขาบอกว่าทางจะขึ้นดอยอยู่ริมทางเลย
อืม
โอ้
มาเอาสองวันแล้วอ่ะเมื่อืวานมาไปร้อยกว่าลูกวันนี้เอาไป
อ ม เป็นไงครับเต็มสิบให้
โอ้ขายดี
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดครับ แป้งนุ่มมากครับ
นี่
ทางขึ้นไปป่ะ
เออใช่ใช่
นี่ร้านเล็กๆนะครับ แต่ว่า คุณภาพไม่เล็กเลย ดูเพื่อนๆผม
ไส้ครีม
นี่มันไม่ได้มีแค่ไส้ไข่เค็มนะครับ
ครีมกับถั่ว อันนี้ไส้ครีมหรือถั่วเลยอันนี้ครีมครับ
อ่า
คัสตาร์ด
สำหรับคนที่ชอบ
อย่างนั้นใช่ถั่ว
ไส้หวานทั้งหลาย
เอ
นุ่มมาก
เป็นไงนุ่มเลย
อ
ไข่เค็มครับ
ลองแวะมาชิมกันได้นะครับ กับร้าน
ไปมา
ไอไม
อืมไม่ไม่ซาลาเปาเนยสด